เจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์และเปี่ยมล้นไปด้วยอำนาจ วันนี้ โมเมนต์ ชาแนล ขอนำเสนอ เจ้าหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อยุธยา สมเด็จเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ซึ่งหากจะพูดถึงหญิงผู้สูงศักดิ์ในสมัยอยุธยา เราก็คงนึกถึงพระสุริโยทัย ท้าวศรีสุดาจันทร์ หรือแม้แต่พระสุพรรณกัลยากันนะคะ ซึ่งแต่ละพระองค์เนี่ยต่างก็มีบทบาทในหน้าประวัติศาสตร์ และบทบาทสำคัญในภาพยนตร์ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย แต่เราจะรู้ไหมคะ ว่าในอดีตก็ยังมีหญิงผู้สูงศักดิ์อีกองค์หนึ่ง ที่ไม่ค่อยจะมีใครให้ความสนใจเลย ในช่วงหลายสิบปี ซึ่งก็คือพระราชธิดาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาในรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์ทรงมีพระราชธิดาพระองค์หนึ่ง มีชื่อว่าเจ้าฟ้าสุดาวดี ซึ่งประสูติแต่พระอัครมเหสีฝ่ายขวา บางการจดบันทึกเรียกพระนามพระอัครมเหสีฝ่ายขวาว่า สุริยงรัศมี ซึ่งพระอัครมเหสีพระองค์นี้เป็นที่โปรดปรานรักใคร่ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นอย่างยิ่ง แต่พระนางก็ไม่ทรงมีพระราชโอรส มีแต่เพียงพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียว มีพระนามว่าพระสุดาเทวี เมื่อพระราชธิดาพระองค์นี้เติบใหญ่ จึงได้มีพระนามเปลี่ยนไปตามลำดับ กล่าวคือเรียกพระนามพระองค์ในเวลาถัดไปว่า เจ้าฟ้าสุดาวดี และเมื่อได้รับยศศักดิ์จึงเรียกพระนามว่า สมเด็จเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ย้อนความกลับมาอีกสักนิดค่ะ อย่างที่รู้ว่าพระมารดาของเจ้าฟ้าสุดาวดี ก็คือพระอัครมเหสีฝ่ายขวา ที่สมเด็จพระนารายณ์รักมาก แต่เมื่อพระองค์ให้ประสูติพระราชธิดาพระองค์นี้ได้ไม่นาน ก็เสด็จสวรรคต กล่าวกันว่า ก่อนพระองค์จะสวรรคตนั้น ได้ตรัสกับสมเด็จพระนารายณ์ ประมาณว่า ขอให้รักลูก หากภายภาคหน้าเกิดเหตุประการใด ขอพระองค์ทรงละเว้นโทษประหาร กาลเวลาผ่านไป เนื่องจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไม่ทรงมีรัชทายาทที่แน่ชัด กล่าวคือพระองค์ไม่ทรงมีพระราชโอรสที่สืบราชสมบัติอย่างชัดเจน ทำให้ในช่วงรัชกาลของพระองค์ ตั้งแต่ตอนต้นเกิดกบฏขึ้นหลายครั้ง และแต่ละครั้งล้วนก็เป็นคนใกล้ชิดของพระองค์ทั้งสิ้น โดยเฉพาะกบฏพระอาทิตยวงศ์ที่พระองค์ต้องสั่งสำเร็จโทษพระอนุชาต่างพระมารดาถึงสองพระองค์ ทำให้ในรัชกาลของพระองค์ไม่ทรงแต่งตั้งยกย่องให้พระอนุชาต่างพระมารดาพระองค์ใดขึ้นมามีอำนาจ มียศศักดิ์ เช่นอุปราชหรือวังหน้าเลย แต่พระองค์กลับสร้างระบบตำแหน่งใหม่ขึ้นมา เพื่อให้พระราชธิดา และพระราชคณิษฐามีส่วนในการปกครองแผ่นดิน กล่าวคือมีการสร้างระบบเจ้าต่างกรมขึ้น ถ้าหากเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ระบบการปกครองก่อนหน้ารัชกาลสมเด็จพระนารายณ์นั้น จะมีอำนาจใหญ่ๆในอาณาจักรสองอำนาจด้วยกัน ก็คือวังหลวงและวังหน้าค่ะ ซึ่งวังหลวงมีขุนนางที่พระเจ้าแผ่นดินทรงแต่งตั้ง กระทำหน้าที่รับราชการอยู่ในตำแหน่งสำคัญต่างๆ ซึ่งฝั่งวังหน้าเองก็มีตำแหน่งขุนนางแบบเดียวกัน เหมือนกับวังหลวง แตกต่างกันแค่ศักดินาที่วังหน้าจะมีน้อยกว่า แต่ทว่าระบบตำแหน่งเจ้าต่างกรมที่เพิ่งมีในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มีอำนาจมากแค่ไหน พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นการแบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์ออกไป ทั้งอำนาจกำลังพลและภาษีอากรของพระมหากษัตริย์ ซึ่งก็หมายรวมเจ้าพระยาต่างๆ ที่เป็นขุนนางทำหน้าที่สำคัญสำคัญ ก็จะถูกลดบทบาทลงไปในบางส่วน และมาอยู่ภายใต้เจ้านาย เชื้อพระวงศ์ผู้ทรงกรมแทนในบางครั้งก็อยู่ในนามของปลัดกรม อำนาจจึงตกไปอยู่กับเจ้านายผู้ทรงกรมนั้นๆ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ก็มีอำนาจมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะสามารถควบคุมดูแลหัวเมือง ที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานให้อีกด้วย แทนที่ในอดีตเนี่ย เป็นหน้าที่ของขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ที่ต้องมาทำหน้าที่นี้เองทั้งหมด ในการดูแลหัวเมือง ในยุคสมเด็จพระนารายณ์ อำนาจส่วนนี้ก็เริ่มหายไป จากเงื้อมมือของขุนนาง ไปสู่เชื้อพระวงศ์อย่างกรมหลวงโยธาเทพ และกรมหลวงโยธาทิพย์ และพระนางทั้งสอง โดยเฉพาะกรมหลวงโยธาเทพ ก็ยังสามารถแต่งตั้งขุนนางของตัวเองขึ้นมาได้ เช่นปลัดกรม และแต่งตั้งขุนนางขึ้นมาทำหน้าที่สำคัญสำคัญในกรมมันก็เลยไม่แปลกที่กรมหลวงโยธาเทพก็สามารถจะสะสมกำลังไพร่พลได้ค่ะ แถมมีพระคลังเป็นของพระนางเอง และสามารถเก็บภาษีอากร ข้าวหมากต่างๆ ตามหัวเมืองของตนได้ แต่สิ่งที่แอดมินพูดถึงระบบทรงกรมในขณะนี้ ก็คือเป็นระบบทรงกรมเริ่มแรกที่ใช้กันค่ะ ซึ่งในตอนนั้นยังมีแค่กรมหลวงซึ่งในรัชกาลต่อๆมา จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพิ่มเติมรายละเอียดอีกมากมาย เกี่ยวกับเจ้าต่างกรม เอาเป็นว่าเราจะไม่เข้าไปยุ่งในจุดนั้นมากไปค่ะ จะพูดให้ฟังพอเข้าใจ ส่วนหลักฐานร่องรอยทางอำนาจของกรมหลวงโยธาเทพ ก็พอมีให้เห็นในการจดบันทึกของชาวต่างชาตินะคะ เช่น กรมหลวงโยธาเทพ เมื่อทรงกรมแล้ว ได้รับพระเกียรติยศอย่างสูงสุด คือได้รับพระราชทานหัวเมืองเอกโทตรีจัตวา ส่วยอากร มีพระคลังสินค้า เรือกำปั่น และเงินทุน นอกจากนี้ สมเด็จพระนารายณ์ยังได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระองค์อีกจำนวนมาก สมเด็จพระนารายณ์แกคงจะรักกรมหลวงโยธาเทพมากค่ะ อำนาจของกรมหลวงโยธาเทพไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าท่านเป็นสตรี จึงมีบทบาทในรั้วในวังมากค่ะ ในการจดบันทึกหลายฉบับทั้งของไทยเอง และก็ของชาวต่างชาติ ต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ตรงกันว่ากรมหลวงโยธาเทพทรงรับผิดชอบกิจการในพระราชวังแทนพระมารดา ผู้เป็นพระอัครมเหสีที่เสด็จสวรรคตไปแล้ว ทรงดูแลเรื่องต่างๆ ทั้งนางสนม กำนัน ขันที ทำให้ชาววังให้พระนามพระองค์ว่าเจ้าวัง ในบันทึกของลาลูแบร์ได้กล่าวว่าพระองค์ดำรงอิสริยยศเยี่ยงพระมเหสี และในบางครั้งบางคราว ชาวตะวันตกก็เรียกแทนพระองค์ว่าราชินี ซึ่งก็มีการพูดเลยเถิดว่าพระนางได้ประทับนั่งณที่เดียวกันกับที่ประทับของพระอัครมเหสีและวีรกรรมของพระนาง คือการขายสินค้ากับชาวต่างชาติ แข่งกับพระราชบิดาของตัวเอง ซึ่งก็คือสมเด็จพระนารายณ์ ในการจดบันทึกของลาลูแบร์กล่าวว่า เจ้าฟ้าหญิงพระองค์นี้ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วว่าดำรงตำแหน่งเยี่ยงพระมเหสีนั้น กำลังทรงมีเรื่องหมางพระทัยกับพระราชบิดาด้วยเหตุที่พระองค์ทรงกว้านทำการค้ากับต่างประเทศไว้เองเสียหมด เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าพระนางถึงแม้จะเป็นสตรีในอยุธยา แต่ก็มีความเฉลียวฉลาด และทรงมีพระปรีชาสามารถในการทำการค้า ถึงแม้ว่าในบันทึกฝรั่งเศสจะมีหลายตอนที่พยายามเหน็บแนมพระนางอยู่เสมอ เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเพราะวีรกรรมที่สองของพระนางค่ะ โดยวีรกรรมครั้งนี้ก็คือการปฏิเสธของกำนันทางการทูตที่มาจากฝรั่งเศส กล่าวกันว่าความไม่ชอบฝรั่งเศสของพระนางเนี่ยถึงกับปฏิเสธทางการทูตบางอย่างกับฝรั่งเศสเลยนะคะ ในบันทึกเล่าว่าครั้งหนึ่งในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มาดามไลโดฟิน พระชายาของลูกพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ได้ส่งทูตพิเศษนำของกำนันมาพระราชทานให้แก่เจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ แต่พระองค์กลับปฏิเสธ โดยทรงกล่าวว่าพระองค์ทรงฐานะยากจน เกินกว่าจะประทานของมีค่าที่จะเทียบกันได้เป็นการตอบแทน ซึ่งพวกฝรั่งเศสก็บันทึกวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้ว่าพระราชธิดาในองค์กษัตริย์สยามแสดงอาการโกรธแค้นพวกเรา เนื่องจากนางเกลียดชัง เมอร์ซิเยอร์ กองสตัง ซึ่งเคยลบหลู่ดูหมิ่นนางอยู่หลายครั้งหลายหน ซึ่งเมอร์ซิเยอร์กองสตัง ที่พระนางเกลียดก็คือฟอลคอนนั่นเองค่ะ โดยความที่ฟอลคอนเนี่ยเป็นสื่อกลางในการเชื่อมสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ครั้งนี้พระนางก็เลยพานไม่ชอบฝรั่งเศสไปด้วย และพระนางเองก็มีความสนิทกับทางฮอลันดาอยู่ไม่น้อย แต่เอาเข้าจริงๆ หลักฐานทุกอย่างมันก็มีฝักมีฝ่ายนะคะ เราเองก็ควรศึกษาอย่างมีสติค่ะ แต่รอยร้าวระหว่างฟอลคอนกับเจ้าฟ้าสุดาวดีกรมหลวงโยธาเทพเนี่ยก็ยังมีปรากฏในหลักฐานอื่นอีก โดยใจความว่าฟอลคอนไปเกณฑ์เอาคนที่อยู่ในกรมของกรมหลวงโยธาเทพไปทำราชการที่เขมร โดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องนี้ทำให้กรมหลวงโยธาเทพโกรธมากค่ะ สรุปที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ากรมหลวงโยธาเทพมีอำนาจราชสิทธิ์มากแค่ไหน ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และที่สำคัญคือ พระนางก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน จากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไปสู่ราชการสมเด็จพระเพทราชา แต่ทว่าในการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินครั้งนี้ การจดบันทึกของชาวต่างชาติ ก็โจมตีกรมหลวงโยธาเทพค่ะ ว่าในที่สุดตัวท่านเองก็ตกเป็นเหยื่อซะเอง โดยท่านเนี่ยในเวลาต่อมาก็ต้องกลายเป็นพระมเหสีพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระเพทราชา เพื่อความชอบธรรมในราชบัลลังก์ของราชวงศ์ใหม่ที่เกิดขึ้น และนี่ก็คือรูปวาดรูปหนึ่งที่ชาวต่างชาติได้วาดเอาไว้ ซึ่งเป็นลูกของพระนางนะคะ กรมหลวงโยธาเทพนั้นเจิดจรัสมากที่สุดในช่วงกลางรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช บุญญาธิการวาสนาของพระองค์นั้น ถึงแม้จะเป็นสตรี แต่ก็มีอำนาจที่สูงส่ง แต่ทว่าในเรื่องของความรักของพระนาง กลับทุกข์ระทม เจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ กับรักแท้สุดระทมใจ เจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ มีอำนาจทั้งทางการทหาร การค้า และในรั้วในวัง อีกทั้งพระนางยังมีพระสิริโฉมงดงามอีกด้วย ทรงเพียบพร้อมไปทุกอย่าง แต่มีข่าวลือกันว่า หากผู้ใดได้อภิเษกสมรสกับพระนางก็เท่ากับเป็นผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์เพิ่มขึ้น ไม่มากก็น้อย แต่สิ่งที่เราควรจะรู้คือจะหาผู้มาอภิเษกกับพระนางนั้นก็เห็นจะยากค่ะ เพราะเหตุที่ว่าพระนางทรงเพียบพร้อมออกอย่างนั้น อีกอย่างการที่บรรดาเหล่าเชื้อพระวงศ์ที่เป็นสตรีจะอภิเษกนั้น ฐานันดรศักดิ์ของฝ่ายบุรุษก็จำเป็นจะต้องทัดเทียมกันค่ะ เพราะในสมัยโบราณเนี่ยบรรดาเจ้านาย ผู้ที่มีฐานันดรศักดิ์ย่อมอภิเษกสมรสกับผู้ที่มีฐานันดรศักดิ์อยู่ในแวดวงเดียวกันซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในขณะนั้นก็เห็นจะมีผู้ที่พอมีคุณสมบัติอยู่สองพระองค์ ที่จะสามารถอภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพได้ โดยเจ้าฟ้าทั้งสองพระองค์นี้ก็คือเจ้าฟ้าน้อย และเจ้าฟ้าอภัยทศ แต่เจ้าฟ้าอภัยทศนั้นคงต้องตัดออกไปค่ะ เพราะพระองค์ทั้งพิการและมีอุปนิสัยโมโหร้าย แล้วชอบเสวยน้ำจันทร์ พอเกิดอาการมึนเมาขึ้นเมื่อไหร่ ก็มีเสียงโจทย์กันว่า พระองค์ทรงกล่าวบริพาทสมเด็จพระนารายณ์อยู่บ่อยครั้ง เมื่อเสวยน้ำจันทร์จนเมา จึงทำให้สมเด็จพระนารายณ์ต้องกักบริเวณเจ้าฟ้าอภัยทศเอาไว้ เหตุนี้เองค่ะ ก็คงเหลือเพียงแต่เจ้าฟ้าน้อย ที่มีสถานะพอจะใกล้เคียงกับเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ผู้เป็นพระราชธิดาสุดรักของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ โดยคุณสมบัติความเหมาะสมของเจ้าฟ้าน้อยนั้น ถ้าเราดูจากการจดบันทึกแล้วเนี่ย ท่านดีทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา อุปนิสัย และก็ยังเป็นที่รักใคร่ของสมเด็จพระนารายณ์และพระกนิษฐา แต่เรื่องที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือกรมหลวงโยธาเทพก็ชอบคอเจ้าฟ้าน้อยอยู่ด้วยรวมถึงทัศนคติที่ตรงกันเช่นทั้งเจ้าฟ้าน้อยและกรมหลวงโยธาเทพต่างก็ไม่ชอบฝรั่งเศสเมื่อทั้งสองพระองค์มีอะไรที่เสมอกันทั้งสายเลือดความคิดรูปร่างหน้าตาและเรื่องต่างๆหรือเรียกง่ายๆว่าศีลเสมอกันเลยค่ะจึงทำให้ทั้งสองพระองค์น่าจะได้อภิเษกสมรสกันจริงๆถ้าดูในการจดบันทึกก็ยังกล่าวว่าได้เริ่มมีการจัดพิธีจัดงานกันไปบางส่วนแล้วถ้าหากไม่มีเรื่องที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นทั้งสองพระองค์ก็คงจะได้ครองรักกันและราชวงศ์ปราสาททองก็อาจจะยังดำรงอยู่จนกระทั่งศึกคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเลยก็เป็นไปได้และที่สำคัญเรื่องราวที่ทำให้ถึงกับวิวาห์ล่มในครั้งนี้ยังส่งผลทำให้พระราชธิดาสุดรักของสมเด็จพระนารายณ์ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงตำนานรักแท้สุดระทมมาจนถึงปัจจุบันจุดเริ่มต้นของเหตุความวุ่นวายครั้งนี้เกิดขึ้นมาจากพระสนมเอกท้าวศรีจุฬาลักษณ์นามเดิมว่าแจ่มนางเป็นน้องสาวของพระเพทราชาในการจดบันทึกเล่าว่านางเป็นผู้มากด้วยกามคุณและสร้างความอื้อฉาวให้แก่ประชาชนเสมอจนราษฎรนำกันร้องเพลงเกริ่นก็ประมาณแต่งเพลงเล่าพฤติกรรมของพระนางซึ่งพระนางเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่มักมากในกามถ้ามองจากประวัติแล้วและแน่นอนว่านางก็คงจะไม่พลาดที่จะพึงพอใจในตัวของเจ้าฟ้าน้อยซึ่งเจ้าฟ้าน้อยเนี่ยอยู่ในพระราชวังก็ดีอยู่ภายนอกก็ดีบรรดาผู้หญิงก็ต่างหลงไหลพระองค์ในการจดบันทึกค่อนข้างที่จะพูดให้กับท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มเป็นคนที่ไม่ดีอยู่ฝ่ายเดียวซะมากและจะหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวความไม่ดีของเจ้าฟ้าน้อยแบบจริงๆจังๆแต่เรื่องแบบนี้นั้นตบมือข้างเดียวก็ไม่ดังหรอกค่ะเล่าต่อกันค่ะในการจดบันทึกเล่าว่าครั้งนั้นท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มเกิดความต้องตาต้องใจเจ้าฟ้าน้อยจึงใช้เล่ห์เพทุบายล่อลวงเจ้าฟ้าน้อยไปเสพสังวาสด้วยกันกับนางเป็นการลับซึ่งจะกี่ครั้งนั้นในการจดบันทึกก็ไม่ได้ระบุทั้งการแอบมีอะไรกันและช่วงเวลาที่เจ้าฟ้าน้อยกำลังเพลิดเพลินบันเทิงเริงใจรักใคร่อยู่กับเจ้าฟ้าสุดาวดีกรมหลวงโยธาเทพเป็นการคบซ้อนในช่วงเวลาเดียวกันหรือไม่ก็ไม่ได้มีการระบุไว้นะคะแต่ผลสุดท้ายโลกสองใบของเจ้าฟ้าน้อยเนี่ยความมันก็มาแตกเอาตรงที่ว่าครั้งหนึ่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มได้ผ่านทางเข้าห้องที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้เห็นฉลองพระองค์ชั้นนอกของเจ้าฟ้าน้อยถอดวางไว้ซึ่งพูดง่ายๆก็คือเจ้าฟ้าน้อยเนี่ยไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งตามธรรมเนียมในสมัยโบราณถ้าจะไปเข้าเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์หรือบุคคลสำคัญ เขาก็มักจะถอดเสื้อคลุมที่ใช้ในการปกปิดร่างกายเอาไว้ เพราะคนสมัยโบราณเขาถือกันว่าเป็นธรรมเนียมค่ะ เพราะกลัวว่าจะมีการซุกซ่อนมีดดาบอาวุธต่างๆ เข้าไปในที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มเนี่ยก็จำฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อยได้ จึงได้ให้นางทาสี ซึ่งเป็นคนรับใช้ค่ะ หยิบเสื้อตัวนั้นแล้วนำไปที่ตำหนักของพระนาง ซึ่งพระนางเนี่ยก็ไม่ได้คิดให้เยอะนะคะ นางคิดแต่ว่าถ้าเจ้าฟ้าน้อยไม่เห็นฉลองพระองค์ ก็คงจะเข้าใจว่าจะตามหาฉลองพระองค์นี้ที่ไหน โดยความคิดของท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่ม แค่ต้องการที่จะให้เจ้าฟ้าน้อยเนี่ยมาเอาฉลองพระองค์ที่ห้องของนาง เพื่ออาจจะมีซัมติงกันอีกสักรอบหนึ่ง แต่ทว่าเจ้าฟ้าน้อยเนี่ยก็ไม่ได้เฉลียวใจ หรือคิดแบบนั้น อย่างที่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มอยากจะให้คิดเลย เพราะเมื่อเจ้าฟ้าน้อยออกมาไม่พบฉลองพระองค์ แถมทหารผู้เฝ้าอยู่ในบริเวณนั้นก็ไม่รู้ว่าผู้ใดเป็นคนเอาไป พระองค์เนี่ยก็หัวร้อนเลยนะคะ ทีนี้จึงเที่ยวตามหาไปทั่วพระราชวัง เมื่อมีความวุ่นวายเกิดขึ้น เรื่องนี้จึงเข้าไปถึงพระเนตรพระกรรณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระองค์จึงทรงพระพิโรธเป็นอันมาก ที่มีผู้เข้ามาลักทรัพย์ถึงในเขตพระราชฐาน ใครนะมันช่างบังอาจนัก โจรที่ไหนบังอาจเข้ามาในพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยา แถมลักทรัพย์ถึงในเขตพระราชฐาน และเป็นพระทวารห้องที่ประทับของสมเด็จพระนารายณ์ด้วย เหตุนี้สมเด็จพระนารายณ์คงจะทราบค่ะ ว่าผู้ที่มาหยิบเอาเสื้อของเจ้าฟ้าน้อยไปได้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่มาจากพระราชฐานฝ่ายในเท่านั้น จึงมีรับสั่งให้ค้นหาไปทั่วทันที เรียกได้ว่าตรวจสอบกันทั้งฝ่ายในค่ะ แล้วคนที่เป็นผู้ดูแลฝ่ายในก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ ซึ่งก็คือเจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ เหตุนี้เองค่ะ จึงมีการค้นทั้งฝ่ายใน ใครนะที่บังอาจขโมยเสื้อของชายอันเป็นที่รักของพระนางไป สุดท้ายก็ไปพบเสื้อฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อย อยู่ที่ตำหนักท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่ม ที่แทบจะไม่ได้ซุกซ่อนให้มิดชิดเลยค่ะ แถมเมื่อทหารที่ดูแลฝ่ายในไปเจอเข้าแล้วเนี่ย ทั้งบรรดานางกำนันและนางทาสี ก็ต่างชิงการกราบทูลกล่าวโทษพระสนมเอก ท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่ม เรียกว่าไม่มีบ่าวรักนายเลยค่ะ เพราะหากถ้าตกเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดขึ้นเมื่อไหร่ พวกบรรดานางกำนันนางทาสีก็คงจะไม่รอดจากความตายแน่นอน จึงต้องโดนประหาร เหตุนี้เอง พระนางก็แทบจะไม่ต้องสารภาพอะไรเลยนะคะ เพราะนางกำนันและนางทาสีได้พูดทุกอย่างจนหมดเปลือก และสร้างความพิโรธแก่สมเด็จพระนารายณ์เป็นอันมาก ผลสุดท้าย เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้ท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มโดนโทษประหารชีวิตโดยการโยนให้เสือกิน ส่วนฝ่ายเจ้าฟ้าน้อย ถึงแม้ว่าเรื่องทุกอย่างจะถูกเปิดโปงแล้วก็ตาม แต่ทว่ากรมหลวงโยธาเทพ เจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี ก็ยังคงรักเจ้าฟ้าน้อยดังเดิม แถมพระนางเนี่ยยังคิดอยู่เสมอว่าคนที่ผิดไม่ใช่เจ้าฟ้าน้อย แต่เป็นพระสนมเอกท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่มต่างหาก เพราะฉะนั้นการลงโทษใดๆกับเจ้าฟ้าน้อยก็ตาม ทำให้กรมหลวงโยธาเทพรู้สึกเสียใจและทุกข์ทรมานใจเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่ารักแท้อยู่เหนือปัญหาใดๆ และก็โชคยังดีที่ในครั้งนี้เจ้าฟ้าน้อยโทษไม่ถึงกับชีวิตค่ะ โดยในครั้งแรกของการตัดสินโทษเนี่ยจริงอยู่ที่เจ้าฟ้าน้อยถูกตัดสินให้โทษถึงชีวิต เพราะเป็นโทษร้ายแรง แต่ด้วยพระคณิษฐาของสมเด็จพระนารายณ์ทรงขอไว้ และอีกประการหนึ่ง สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเองก็ทรงรักเจ้าฟ้าน้อย เหมือนพระราชโอรสจึงทรงละเว้นโทษตาย แต่ก็ทรงให้รับโทษด้วยการเฆี่ยนด้วยหวาย ที่สำคัญให้ผู้ที่มาควบคุมดูแลการลงโทษครั้งนี้ คือพระเพทราชาและพระปี ซึ่งก็เล่นเอาทั้งเจ้าฟ้าน้อยเนี่ยถึงกับพิการไปเลยค่ะ ในเหตุการณ์นี้บันทึกว่ากลายเป็นคนที่พูดไม่ได้ หลักฐานบางกระแสก็บอกว่าเจ้าฟ้าน้อยแกล้งเป็นใบ้ แต่ถ้าอย่างนั้นจริง พระองค์ก็คงต้องพระทัยแข็งมาก เพราะจะต้องไม่พูดจากับใคร ให้เป็นที่ผิดสังเกตอีกเลย แม้แต่เจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพก็ตาม แต่ถ้าว่ายังไงยังไง กรมหลวงโยธาเทพก็ยังรักเจ้าฟ้าน้อยอยู่ดีค่ะ แถมคนที่ลงโทษอย่างพระเพทราชาเอง ก็เป็นพี่ชายของพระสนมเอก ท้าวศรีจุฬาลักษณ์แจ่ม ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือพระปี ลูกบุญธรรมของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงบังคับให้กรมหลวงโยธาเทพอภิเษกสมรสกับพระปี แต่พระนางเนี่ยก็ทรงดื้อรั้นขัดขืน ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนในแผ่นดินนี้ก็ไม่สามารถที่จะขัดพระบรมราชโองการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ ก็มีแต่พระนางนี่แหละค่ะที่ขัดพระทัยสมเด็จพระนารายณ์ได้ ในการจดบันทึกร่วมสมัยก็พูดกันไปต่างๆนานา บางก็ว่าพระองค์ยังทรงรักและรอคอยเจ้าฟ้าน้อย บางก็ว่าพระองค์ทรงหยิ่งในพระราชสมภพ ซึ่งก็หมายความว่าพระองค์ไม่ทรงยินยอมแต่งงานกับไพร่ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็มีการจดบันทึกของพวกชาวต่างชาติ กล่าวว่าพระนางเนี่ยด้วยความดื้อรั้นจึงถูกสมเด็จพระนารายณ์กักบริเวณ ทำให้ในช่วงปลายรัชกาล พระนางไม่ค่อยได้ออกว่าราชการใดๆ ให้ชาวต่างชาติหรือผู้ใดได้เห็น และสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นรอยร้าวสำคัญในช่วงปลายรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์อีกด้วย เพราะเสียงเล่าลือว่าเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ยึดอำนาจสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเช่นกัน และในบางบันทึกก็กล่าวเลยเถิดไปถึงขั้นที่ว่าพระนาง ทรงมีส่วนร่วมบางประการในกรณีการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ พวกชาวต่างชาติก็จดบันทึกถึงพระนางอย่างเจ็บแสบ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าพวกชาวต่างชาติ โดยเฉพาะพวกฝรั่งเศสไม่ค่อยชอบพระนางเท่าไหร่ และเขียนในบันทึกว่าในท้ายที่สุดพระนางกลับตกเป็นเหยื่อซะเอง ทำให้พระนางต้องโดนบังคับให้รับตำแหน่งพระอัครมเหสีฝ่ายซ้ายของพระเพทราชา เพื่อราชบัลลังก์ที่มั่นคงของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ ซึ่งถ้ามาดูจากพงศาวดาร พระนางเองก็มีชะตากรรมเหมือนเหมือนกับกรมหลวงโยธาทิพย์ ก็คือถูกบังคับให้จำยอม และยังมีเรื่องของการทำเสน่ห์ให้หลงรักสมเด็จพระเพทราชาอีกด้วย ในท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตรักของพระนางก็ไม่ได้ลงเอยกับคนที่พระนางรัก แถมคนที่พระนางรักก็กลับถูกลวงไปสำเร็จโทษจนถึงแก่ชีวิต ซึ่งก็คือเจ้าฟ้าน้อยนั่นเองค่ะ โดยที่พระนางมิได้ทรงรู้เท่าทันเล่ห์กล และแผนการปฏิวัติยึดอำนาจของพระเพทราชา และทั้งหมดพระนางกลายเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่สร้างความสำเร็จให้กับขั้วอำนาจใหม่เท่านั้น ต่อมาพระนางได้มีบุตรพระองค์หนึ่งกับสมเด็จพระเพทราชา ด้วยความรักที่ยังมีต่อเจ้าฟ้าน้อย จึงได้ทรงตั้งชื่อบุตรองค์นั้นว่าเจ้าฟ้าตัดน้อย และในบั้นปลายชีวิตของพระนาง หลังจากสิ้นรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาไปแล้ว นางก็ได้จบบทบาทตัวเองในรั้วในวัง และเข้าสู่ทางธรรม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับรักแท้และรักที่ต้องระทมของเจ้าฟ้าหญิงสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ